สวัสดีครับ เราอยู่กับช่องสถาอินดีมื้อนี้เราอยู่ที่วัดบ้านโพธิ์ครับอำเภอบ้านโพธิ์จังหวัดฉะเชิงเทรา ด้านหน้าของเราก็คือหลวงปู่ทวด องค์ใหญ่เด่นตั้งตระหง่าอยู่ข้างแม่น้ำบางปะกง วันนี้สงบเงียบเย็นดีครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างที่ให้เราขอบ่ว่าสิเป็นหลวงปู่ทวดนี่นะครับหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด แห่งวัดบ้านโพธิ์แล้วก็ลำดับต่อมาครับเป็นวัดที่อยู่ติดแม่น้ำครับ ข้างแม่น้ำบางปะกงเลยสำหรับผู้ที่มักชมสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นวัดวาอารามก็มาได้ครับ สิ่งสำคัญครับนี่ครับ หัวใจพระพุทธเจ้าครับ ที่แทบสิมีแค่บางวัดบ่กี่วัดที่มีมาขอพรกันได้ครับนี่ครับแต่มีติดทองนะครับ ใบปลิว สามารถติดได้ครับว่าสิเป็นปางเพิ่นเดินธุดงค์เนาะแล้วก็ปางที่นั่งสมาธิสำหรับหลวงปู่ทวดก็เป็นวัดที่เงียบสงบอีหลีแหละ เงียบดีขนาดเลย เอาลองเบิ่งดูแม่นบ่วะนี่
อ่ะต้องยกไหมหนัก
ก็ต้องไหว้ไอ้นี้ก่อนนะหมูไหว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อืม
เอาลองเบิ่งวันนั้นมีฮอตเลขไหนไม่รู้อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาใกล้ๆหน่อยเอาเบิ่งไกลๆซูมมาเออเนี่ย เลขที่หนึ่งครับลูกที่หนึ่งอ๋อพี่ไข่ให้ตัวใดน้อเอาลองเบิ่งเลขที่สองชัดเจนนะสองพอ
ไม่ใช่สอง
อืมขอสองตัวเด้อพี่ไข่เด้อได้ชวนญาติพี่น้องคนทั้งหลายมา
ขึ้นเลยได้
ขอสองตัวเด้อพี่ไข่เด้อได้แถมเดี๋ยวหมุนลงอีกหมุนลงมาหาว่าเออโอเคเอา
ฮะ
พอแล้ว
แม่นบอกแม่นบอก
ถ้ามีโชคมีลาภเดี๋ยวสิมาอีกรอบแล้วก็เดี๋ยว
แม่นบอกพี่ไข่
เชิญชวนพี่น้องมาอีก
แม่น
หลายๆให้มันคึกคืนให้มันบ่เงียบสงบแบบนี้ หลังจากเราขอไปไข่เรียบร้อยเราก็สิเข้าไปชมบริเวณด้านในครับ บริเวณด้านในก็เป็นหลวงพ่ออยู่ทุกมุมทุกรอบทิศครับ ทุกทิศเลย ก็น่าจะมีองค์ประธานเป็นหลวงพ่อโสธร คือเป็นตีวงเป็นวงกลมครับ จะมีองค์หลวงพ่อโสธรอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีหลวงปู่ทวดครับ อยู่ทุกทิศทุกทาง เป็นวงกลมรอบทิศเลยครับ เป็นเหมือนกับหันหน้าเข้าหากันครับ เป็นวงกลม ผู้ใดที่อยากปิดทององค์หลวงปู่ทวดก็มาติดได้ครับ มีหลายองค์เลยครับ รอบทิศอยู่ภายในบริเวณ มื้อที่ผมไปแทบบ่มีคนเลยครับ เชิญชวนทุกผู้ทุกคนเด้อไปเที่ยวกันได้ครับ ที่วัดบ้านโพธิ์ นี่ก็เป็นสายน้ำแม่น้ำบางปะกงครับ เชื่อมต่อระหว่างฉะเชิงเทรากับไปพุ่นละปลายทางพุ่นละบ่ฮู้ว่าทางใดคือกัน น้ำก็ค่อนข้างจะจะสูงครับหลายขึ้นหลายอยู่นะ แบบ โอ้บรรยากาศวิวนี่ ดีขนาดเลย
แล้วพบกันหลวงปู่ทวดบุรพา